คุณมารุตคุณฟังผมนะครับ ตอนอยู่ในศาลเนี่ยถ้าผู้พิพากษาถามอะไรคุณเนี่ย คุณไม่ต้องพูดอะไรเลยเดี๋ยวผมจะตอบแทนคุณทุกอย่างนะครับ หน้าที่คุณอย่างเดียวคือ คุณแค่แกล้งทำเป็นว่าคุณคือผู้บริสุทธิ์จริงๆ
แกล้งเป็นผู้บริสุทธิ์เหรอครับ แต่ผมเป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆนะครับ
โอ้ นี่เลยครับ inner แบบนี้เลยครับเวลาอยู่ในศาลเอาแบบนี้เลยนะครับเป๊ะครับ
คุณทนาย คุณทนายไม่เชื่อพ่อผมเหรอครับ คุณมาสู้เพื่อพ่อผมไม่ใช่เหรอถ้าคุณไม่เชื่อแล้วใครจะเชื่ออะ
ผมต้องเชื่อด้วยใช่ไหมครับ ใช่ครับ คุณมารุต คุณคือผู้บริสุทธิ์ พอได้ไหมครับ inner ประมาณนี้อาจจะยังสู้พ่อคุณไม่ได้แต่ว่า